สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดประกอบนะครับ ถอดประกอบวันเวคัทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดเอา ชุดชุดนี้นะครับมาใส่ชุดนี้นะครับเพราะว่าชุดนี้จะเป็นของแท้นะครับ ของแท้ดั้งเดิมนะครับมันจะแน่นกว่านะครับอันนี้แน่นมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับแต่ว่า มันจะหลวมๆนะครับไม่ค่อยแน่นนะครับ อันนี้คือซื้อมาใหม่นะครับ ชุดวันเวคัทเนี่ยมันเขายังไม่ประกอบมาให้นะครับมันอยู่ในถุงนะครับทีนี้ผมประกอบเข้าไปแล้ว มันจะค่อนข้างจะหลวมนะครับ ผมก็เลยจะ ย้ายเอาชุดเดิมนะครับมาใส่ชุดนี้นะครับ แล้วก็เอาชุดนี้ออกไปนะครับ ชุดนี้มันจะแน่นกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ของเดิมมันจะดีกว่านะครับแข็งกว่าทนกว่านะครับ เราก็จะย้ายเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดินผมจะถอดเอาชุดนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับดึงเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับดึงออกมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเอาออกเราต้องระวังสปริงนะครับสปริงมันจะดีด สปริงมันจะดีดหายไปนะครับ ให้เรา ให้เราใช้ใช้ผ้าใช้ผ้า จับไว้นะครับ เวลาที่เราดึงออกนะครับเราต้องระวังสปริงนะครับ สปริงมันจะหลุดหายนะครับเราก็ใช้ผ้านะครับหุ้มไว้นะครับแล้วเราก็ดึงออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สปริงมันเด้งออกนะครับสปริงมันเด้งออกแล้วมันจะหายนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ผ้าห่อไว้นะครับแล้วเราก็ เห็นไหมครับ สปริงหลุดออกมาแล้วนะครับอันนี้เลยนะครับอันเล็กนิดเดียว นะครับ ถ้าหลุดหายเนี่ย มันจะหาถ้าหลุดร่วงไปเนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับ แล้วก็มันก็จะมี ลูกปืนนะครับลูกปืนเข็มนะครับ สามอันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้จะเป็นรังลูกปืนนะครับ อันนี้จะเป็นเฟืองนะครับแล้วก็เก็บไปนะครับ แล้วก็อันนี้เลย สปริงมีทั้งหมด ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับที่ซื้อมาพร้อมกับชุดนี้นะครับ เราจะไม่เอาชุดนี้นะครับเราจะเก็บไปก่อนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายชุดนี้มาใส่ชุดนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับเอาผ้าห่อไว้ก่อน อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่เลยตัวนี้ออกมาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำ mark ไว้แล้วนะครับผมเอาสีมาแต้มไว้ก่อนนะครับ เวลาที่ใส่แล้วก็เอาใส่ไปทางเดิมนะครับ นี่ครับเอาออกมาแล้วนะครับดูสิครับของเก่ากับของใหม่นะครับ ของเก่าเนี่ยเหล็กมันจะดีมากนะครับเพราะว่าเป็นของแท้นะครับของแท้ติดรถมานะครับ เหล็กดีกว่านะครับ ไว้นี่ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาผ้าห่อไว้นะครับแล้วก็ดึงดึงออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสปริงมันจะร่วงหายนะครับเพื่อน นะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับสปริง ถ้าเราไม่เอาผ้าห่อเนี่ยสปริงมันจะร่วงหายนะครับ เราจะใช้ของชุดเดิมหมดนะครับเพื่อนๆชุดเดิมมันจะเอ่อ ของแท้นะครับของแท้ติดรถมานะครับ นี่เลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับดูสิครับ ลูกปืน ลูกปืนเข็มนะครับแล้วก็รังลูกปืนนะครับ รังลูกปืน แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับนี่ครับใส่ไว้ วิธีการใส่ถ้าเราอยากให้มันอยู่ ตัวนี้มันจะมี มีแหวนด้วยตัวหนึ่งนะครับมีแหวนด้วยนะครับ แหวนหนึ่งอัน อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีแหวนนะครับเพื่อนๆเราเอาของเก่ามาใส่นี้ก่อนนะครับดีนะครับที่เราถอดออกมานะครับ อันนี้ไม่มีแหวนนะครับเราต้องเอาแหวนตัวนี้มาใส่ก่อนนะครับ โอเค ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวถ้าจะให้ง่ายนะครับให้เราทาจาระบีซะหน่อย ที่ทาจาระบีก็เพราะว่าเราจะไม่ให้ลูกปืนมันแตะลูกปืนมันร่วงนะครับ ทาจาระบีไว้นะครับมันจะได้เป็นตัวล็อกลูกปืนไม่ให้มันร่วงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่เราก็ต้องได้ล้างอีกรอบนะครับมันเปื้อน ก่อนที่เราจะใช้งานเราก็จะเอาล้างน้ำมันอีกรอบนะครับ อันนี้เราประกอบไปก่อน นะครับทาจาระบีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงนะครับ เห็นไหมครับลงปุ๊บมันมันจะล็อกนะครับ จาระบีมันจะทำให้ลูกปืนอยู่นะครับเห็นไหมครับ ลูกปืนมันจะไม่ร่วงหายไปนะครับลูกปืนมันจะไม่ร่วง อีกอันอยู่นี่นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะคว่ำลงไปนะครับ เราจะเอาส่วนที่เป็น ร่องสปริงนะครับอยู่ด้านบนนะครับ มันจะมีสอง มันจะมีด้านด้านด้านแคบกับด้านกว้างนะครับเอาด้านกว้างลงนะครับ เอาด้านกว้างลงไปข้างล่างนะครับ ลงแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่สปริงกันนะครับสปริงระวังนะครับระวังมันกระเด็นหายนะครับ วิธีการใส่สปริง สปริงตัวนี้มันจะมีร่องมันจะมีร่องให้เสียบสปริงนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือร่องใส่สปริงนะครับตัวนี้สปริงมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ กะระยะว่าให้สปริงอ่ะมาค้ำตรงนี้ไว้นะครับ นะครับสปริงมันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสามตัวเองนะครับใส่ง่ายๆสามตัวนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะใส่สปริงทีละตัวนะครับ ตัวแรก ตัวแรกเนี่ยใส่ง่ายอยู่นะครับ ต่อไปก็ตัวที่สองนะครับเพื่อนๆ ตัวที่สองก็ใส่ง่ายนะครับ ตัวที่สามนี่มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับมันต้องต้องกดนิดนึงนะครับ ตัวที่สามต้องค่อยๆดึงนะครับระวังตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมันจะหลุด ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เฟืองตัวในนะครับ เรายังไม่ได้ใส่เฟืองตัวใน เห็นไหมครับ อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าแบบนี้แล้วนะครับอันนี้คือเราใส่ ลูกปืนกับ รังลูกปืนกับสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออ่า เฟืองตัวในนะครับเฟืองตัวในแล้วก็ใส่ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับเมื่อกี้เราได้ทำ mark ไว้แล้วนะครับเราได้ทาสีมาแต้มไว้นะครับเราก็ใส่เข้าไปในรูเดิม เห็นไหมครับ ใส่แล้วก็หมุนหมุนหมุนตามนะครับ เพื่อให้ อ่าลูกปืนมันลงไปในร่องนะครับพอลูกปืนลงไปในร่องแล้วมันก็จะเข้าได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับง่ายนะครับ ที่ที่ผมสลับใส่ สลับใส่ตัวนี้ก็เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นของแท้นะครับเฟืองตัวนี้เป็นของแท้ทุกอย่างอะไร ตัวนี้เป็นของแท้แล้วมันก็จะแน่นกว่านะครับมันแน่นกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะหลวมๆนะครับผมก็เลย ได้ทำการนะครับ สลับใส่ตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องมีแหวนด้วยนะครับมันจะต้องมีแหวนรองตัวในอีก แล้วก็เอาแหวนมาลองเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยใส่นะครับก็ลองดูนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับใส่ง่ายนะครับ วันเวคัตตัวนี้ผมว่าใส่ง่ายนะครับใส่ไม่ยากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการถอดประกอบวันเวคัตก็จะมีประมาณนี้นะครับแน่นเลยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนที่ก่อนที่เราจะใส่ใช้งานนะครับเราก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ ชโลมน้ำมันนะครับแล้วก็ค่อยประกอบครับสวัสดีครับ